สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับผม ขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ OFFICIAL เหมือนเดิมเหมือนเคย วันนี้ได้รับมอบหมาย มาออกจ่ายตลาด มาซื้อปาโกให้นายฝรั่งครับผม กับซื้อน้ำแข็ง น้ำแข็งของผมเอง นี่ทางเข้าสวนนะครับผม สวนพี่ยาหรือว่าสวน วิเทศ อยู่ที่พิมายครับผม อากาศกำลังดีครับผม สิบหก องศา ไม่หนาวเลย อากาศดีมาก วันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปอีกครับผม วันนี้ทำงานครับผม วันนี้ทำงาน ทำงานทำงาน วันนี้จะ มา ปิดแผ่น โซลาร์เซลล์ ตรงตั้งตระหง่าอยู่ตรงนี้ครับผม เดี๋ยวมาทำฝาโซลาร์เซลล์ครับผม ใส่ที่ล็อกให้แน่นหนา ครับ ผมใส่ล็อก ฝาโซลาร์เซลล์ น้ำขึ้นไหลเนาะ เนี่ย ยกเหียนน้อยไปคุมตัวนู้นไว้ครับ อ่า ไปคุมตัวนู้นไว้แล้วก็ เอาแผ่นมาปิดครับผม โอ้น้ำไหล พลังงานแสงอาทิตย์ เพี้ย น้ำไหลน้ำไหล นี่ ครับ น้ำไหลอยู่ต้นนี้อ่ะ พอดีครับรถหญ้า เนี่ย ตกขี้โคลน โอ้ ตกโอ้ย โอ้ย จะมาใส่แผ่น ใส่ประตู วันนี้ก็ไม่ว่างถ่ายคลิปอีกครับผม ให้เขาออกประตูไปแล้วครับผม เราจะมาใส่ แผ่นล้อมรอบ ล็อกกุญแจ นี่ครับ งานวันนี้ครับผม ท่านใดเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม อันนี้ที่อีกผืนหนึ่งครับที่พี่สาวเขามาซื้อไว้ครับผม ท่านใดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง โชคดีตลอดวัน และตลอดไปครับผม สำหรับปีใหม่ปีนี้ ขอให้ทุกท่านที่เดินทางจากกรุงเทพ ก็เดินทางกลับต่างจังหวัดอย่างสวัสดิภาพ ปลอดภัยทุกๆคนนะครับผม สวัสดีครับ